คนเกิดวันพุธเป็นเพื่อนที่ดีแต่เป็นแฟนที่งงงๆใครมีเพื่อนเกิดวันพุธจะรู้เลยว่าอยู่ด้วยแล้วไม่เครียดคุยสนุกมีมุกมีเรื่องเล่าไม่หมดเวลามีปัญหาเป็นที่ปรึกษาโคตรดีเพราะคนวันพุธมีหัวไวปรับตัวเก่งและเป็นนักสื่อสารธรรมชาติทำให้ใครอยู่ด้วยก็รู้สึกว่านี่แหละเพื่อนที่ดีที่สุดแต่พอเปลี่ยนจากเพื่อนมาเป็นแฟนโลกจะเปลี่ยนทันทีวันหนึ่งหวานจนน้ำตาลขึ้นอีกวันเงียบหายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นชอบอิสระอยากได้พื้นที่แต่ก็ยังอยากให้แฟนสนใจบางทีคิดไวทำไวเปลี่ยนอารมณ์เร็วเกินจนแฟนงงตามไม่ทันนี่แหละเสน่ห์และความท้าทายของการรักคนวันพุธธาตุที่ซ่อนอยู่ของคนวันพุธคนวันพุธคือคนธาตุไม้ไม้คือการเติบโตเปลี่ยนแปลงไม่เคยหยุดนิ่งไม้ต้องการดินมาคอยค้ำถ้าไม่มีจะโอนเอ็นเหมือนต้นไม้ลู่ลมแปลว่าคนวันพุธต้องการคนข้างๆที่มั่นคงพอเป็นดินที่คอยรับและคอยถ่วงสมดุลให้เขาวิธีทำให้ความรักพุธปังไม่พังหนึ่งเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนง่ายนั่นคือธรรมชาติไม่ใช่ข้อเสียสองอย่าเล่นเกมจิตใจกับเขาคนวันพุธหัวไวรู้ทันทุกอย่างสามเติมพลังดินในชีวิตทั้งจากแฟนที่มั่นคงและจากฮวงจุ้ยในบ้านถ้ามีฮวงจุ้ยและแซกีคอยหนุนใจที่วูบไหวจะนิ่งขึ้นพลังที่เปลี่ยนเร็วเกินไปจะถูกปรับให้นิ่งความสัมพันธ์จะไม่ใช่รักที่งงแต่เป็นรักที่มั่นคงสรุปนะครับคนวันพุธเป็นเพื่อนที่ดีที่ใครก็รักแต่ถ้าอยากเป็นแฟนและรวยด้วยต้องมีดินคอยหนุนไม่งั้นงงกันทั้งชาติแล้วคุณล่ะเคยมีแฟนวันพุธหรือเป็นวันพุธเองไหมตรงไหมกับชีวิต